สวัสดีค่ะพบกับพากันแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาก็จะมารีวิวสกุชชี่แบบละเอียด อี พี สองกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ Peach I Bloom กันเลยค่ะ ก็จะมาแกะแพ็กเกจนะคะ ตามที่บอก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  อี พี สองหรือ อี พี อะไรไม่รู้ต้องเรียงลำดับเนาะก็ยังไม่แน่ใจว่า อี พี อะไรนะคะ แต่ว่าพอเขาบอกไว้ก่อน เท่าที่พอคิดนะคะ มันดูเล็กนะคะ ก็ขอแกะแพ็กเกจเลย ก็จะให้ดูรอบๆก่อนนะคะเพื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่พาแกะพัสดุ ตัวนี้นะคะ ก็กลับไปดูกันได้นะคะ นี่นะคะเป็นเขาจะเขียนว่า Big Love Peach นะคะ คือกลิ่นมันออกอะแค่ดมนอกแพ็กเกจก็ โอ้ย พอกลัวจับแล้วแพ็คเอ้ย ไม่ใช่แพ็กเกจพอกลัวจับแล้วมันก็แบบ กลิ่นหาย คือไอที่ดมเมื่อกี้คือพอเพิ่งถ่ายเอ่อไอตัวนี้ไปนะคะ คือไอชุดนี้พอถ่ายสามคลิปนะคะ ไม่ใช่สามวันนะคะ ถ่ายสามคลิป วันนึงก็ถ่ายสามคลิปประมาณนี้แล้วก็ค่อยลงนะคะ ก็พอเพิ่งจับตัวนี้ไปแล้วก็กลัวกลิ่นหาย ดมแล้วกลิ่นมันยังอยู่อะติดมือหอมอะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เราไม่ยืดเยื้อแหละ ก็ เฮ้ย เปิดแอร์อยู่ด้วยกลิ่นต้องฟุ้งแน่เลยนะจ๊ะ ก็จะมีที่เปิดตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเปิดตรงด้านนี้นะ ก็บอกให้เผื่อบางคนไม่เห็นซื้อมาแล้วแบบฮะที่เปิดอยู่ไหนต้องตัดแพ็กเกจไม่ต้องนะคะ ก็จะมี ให้ ตัดมา เขาไม่ก็แกะอุ้ยต้องแกะอย่างปานีและปานอม ปานีปานอม โอ้ no มันพีชจนมันจะไม่พีชแล้ว เพราะว่ามันชุนมากเลย โอ้ no เฮ้ยลูกมันใหญ่นะ พอเข้าใจแล้ว โอ้โห ลูกมันใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่ อ๋อ มันบวมน้ำค่ะ <laughs> มันบวมน้ำนี่เองพอเข้าใจแล้ว ที่พอมองไม่ใหญ่เพราะมัน เออ มันบวมน้ำมันก็เลยดูไม่ใหญ่ นี่ไงมีคำว่าบูมซ่อนอยู่เย่ อุ้ยอุ้ยอะไร อะไรไต่ มีคำว่าบลูม นี่นะคะ แสดงว่าลูกกลางก็จะประมาณแบบไม่ค่อยบวมน้ำเนาะ ส่วนลูกเล็กอะปิ้วนึง ลูกเล็กก็ ประมาณ ไม่แน่ใจว่าเล็กกว่านี้หรือว่าประมาณเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย เป็นสีชมพูนะคะ ไม่มีตำหนินะ กลิ่นหอมพีชมาก ขอบีบเลยนะคะ <gasps> เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god โอ้กว่าจะขึ้น เป็นลมแป๊บ ว้าว Oh no มันช่างสโรอะไรขนาดนี้ ว้าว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  มันเหมือนมีลมออกด้วยพอรู้สึก ไม่กล้าบีบเยอะบีบเยอะแล้วมันเป็นรอยอะค่ะ มันเป็นรอยนะคะ บีบเยอะๆแล้วมันเป็นรอยของไอ้บูมจะไม่ดีอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าบีบเยอะมันจะเป็นรอย พอบีบขึ้นมาแล้วกลิ่นมันก็ออกแล้วมันก็หอม มันช่างสโรอะไรขนาดนี้ หอมมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะวัดให้ดูอีกรอบนะคะ กลิ่นพีชแบบ อธิบายไม่ถูกค่ะ พีชแบบหอมๆอ่ะ ถ้าถ้าดมในแพ็กเกจมันจะหอมนะคะ พอเอาออกมามันจะแบบ มันก็หอมนะ แต่มัน ถ้าดมมากๆมันจะเริ่มแบบฉุนๆนิดนึง เนี่ย โอ้ย นี่นะคะ ก็ลูกประมาณนี้นะ โอเค ก็เต็มสิบนะคะ เพราะให้ เก้าจุดห้า ค่ะ ก็ที่ไม่ชอบเพราะว่า รู้สึก รู้สึกนะ นี่รู้สึกนะว่ามันเล็กไปนิดนึง แล้วก็ บีบแล้วมันเป็นรอยนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้พ่อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พอด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ลืมดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ